กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหินอัคนีค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมีนายศิวกรสุขมงคล นายสุทธินันท์พรหมศรี นางสาวภูนิกาแก้วกำยาน นางสาววิกันดาช่อผูนางสาวณการโพทอง นางสาวณพรศรีวิเชียร นางสาวเบญญาภาสอนศิลป์ นางสาวทวนทรงศรี และก็นางสาวเปรมอำรักมณีค่ะ ความหมายและลักษณะทั่วไปของหินอัคนีนะคะ หินอัคนีมาจากรากศัพท์ของคำว่าอิกนิสแปลว่าไฟ เกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวของหินหนืดหรือหินหลอมเหลว หินอัคนีสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่หินอัคนีพุและหินอัคนีแทรกซ้อน หินอัคนีมีหลากหลายสูง เนื่องจากมีความหลากหลายของสารประกอบตามธรรมชาติ และกระบวนการเกิด นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามจำแนกประเภทและจัดกลุ่ม การเกิด เนื้อผลึก แร่องค์ประกอบทางเคมี และลักษณะสัณฐานของรูปร่างหินค่ะ ลักษณะทั่วไปของหินอัคนีแทรกซ้อนนะคะ เนื้อผลึกจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็เนื้อหินที่หยาบ แร่องค์ประกอบในหินสามารถแยกได้ด้วยตาเปล่า โดยที่ผลึกแร่จะยึดเกาะกันแน่น เนื้อหินจึงแน่นและแข็งค่ะ ลักษณะทั่วไปของหินอัคนีพุนะคะ เนื้อหินจะมีลักษณะเป็นเนื้อผลึกจะไม่เกิดผลึกเลย อาจจะมีฟองในเนื้อหินและเนื้อหินละเอียดค่ะ การเกิดหินอัคนี หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของแมกมาและลาวา แมกมาแข็งตัวใต้เปลือกโลกเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน ลาวาแข็งตัวบนผิวโลกเรียกว่าหินอัคนีพุ อันนี้ก็จะเป็นรูปค่ะ
ต่อไปจะเป็นรูปร่างของหินอัคนีนะคะ หินอัคนีแต่ละชนิดจะมีรูปร่างที่แตกต่างกัน มีลักษณะเด่นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยในการเกิด แต่ละชนิดมีจุดเด่นแตกต่างกัน และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน ลักษณะเนื้อหินของอัคนีนะคะ เนื้อหยาบผลึกแร่มีขนาดไล่เลี่ยกันและใหญ่ พอที่จะแยกผลึกแร่ต่างๆ ได้ด้วยตาเปล่า เนื้อชนิดนี้เป็นลักษณะของหินอัคนีแทรกซ้อน เนื้อละเอียด ผลึกแร่มีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถแยกผลึกแร่ด้วยตาเปล่า ต้องอาศัยกล้องจุลทรรศน์ เนื้อหินชนิดนี้เป็นลักษณะของหินอัคนีพุหรือหินภูเขาไฟ เนื้อดอกหรือผลึกสองขนาด ผลึกแร่ในหินแยกออกได้เป็นสองขนาด แร่ดอกเกิดจากการตกผลึกในแมกมามีเวลานานพอที่จะได้ผลึกขนาดใหญ่ เนื่องจากการเย็นตัวไปอย่างช้าๆ ส่วนแร่พื้นหรือ ส่วนแร่พื้นเกิดจากการแข็งตัวอย่างรวดเร็วของแมกมาหรือลาวา เนื้อแก้วหรืออสัณฐาน มีลักษณะเหมือนแก้วธรรมดาไม่มีผลึก เพราะแมกมาแข็งตัวโดยเร็ว ทันทีที่ถูกพ่นขึ้นสู่ผิวโลก เนื้อเศษหินมีลักษณะเป็นเศษหินรูปร่างต่างๆ และขนาดต่างๆ กัน ส่วนใหญ่จะเกิดร่วมกับหินอัคนีเนื้อละเอียดเศษหิน ซึ่งเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟนี้เรียกว่า พิโรคลาส ดังนั้นในบางครั้งจึงเรียกเนื้อเศษหินนี้ว่า pyroclastic texture เนื้อฟองอากาศ มีลักษณะเป็นโพรงอากาศใหญ่บ้างเล็กบ้าง ในหินที่มีเนื้อละเอียดหรือเนื้อแก้ว เกิดขึ้นโดยการขยายตัวของฟองอากาศหรือไอน้ำ และหนีออกจากลาวาขณะที่ลาวาแข็งตัวบนผิวโลก หินอัคนีอาจแบ่งตามส่วนประกอบของแร่และสีได้เป็น 4 จำพวกคือ หินเฟลซิก มีสีจางเพราะมีควอตซ์และเฟลสปาร์มาก และมีแร่เมฟิกน้อย เช่น หินแกรนิต หินไดโอไลต์ ซึ่งมีส่วนประกอบโดยประมาณดังนี้ ควอตซ์ 10-40% โพแทสเซียมเฟลสปาร์ 30-60% แพลจิโอเคลส 0-33% และแร่เมฟิก 10-33% ค่ะ หินเมฟิก มีสีเทาเข้มหรือดำเพราะมีแร่เมฟิกอยู่มากประมาณ 70% เช่น หินแกบโบร หินบะซอลต์ ซึ่งมีส่วนประกอบโดยประมาณดังนี้ เพลจิโอเคลส 45-70% และแร่เมฟิก 25-50% หินอินเตอร์มีเดียตมีส่วนประกอบอยู่ระหว่างหินเฟลิกกับหินเมฟิก มีควอตซ์เล็กน้อยหรือไม่มีเลย 0-10% แร่ที่มีมากหรือแพลจิโอเคลสและแร่สีเข้มอย่างแอมฟิโบลและไพรอกซีนที่อาจมีถึง 50% เช่น หินไดโอไรต์ หินแอนดีไซต์ หินอัลตราเมฟิก ปกติมักมีสีเขียวหรือดำ เพราะประกอบด้วยแร่เมฟิกเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไพรอกซีน โอลิวิน และแอมฟิโบลค่ะ
การจำแนกหินอัคนีนะคะ การจำแนกหินอัคนีมีวิธีหลากหลายวิธี ซึ่งหินแต่ละประเภทก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพการเกิดที่แตกต่างกัน ลักษณะสำคัญสองประการที่ใช้ในการจำแนกหินอัคนีคือขนาดผลึกซึ่งขึ้นอยู่กับการเย็นตัวของหินและแร่ประกอบ และขึ้นอยู่กับการเกิดเนื้อผลึก แร่ องค์ประกอบทางเคมี และลักษณะสัณฐานของรูปร่างของหินอัคนีค่ะ การจำแนกทางเคมี หินที่มีความเป็นกรด หินอัคนีมีปริมาณแร่ซิลิกาสูงมากกว่า 63% เช่น หินแกรนิตและหินไดโอไลต์ หินที่มีความเป็นกลาง หินอัคนีที่มีปริมาณแร่ซิลิการะหว่าง 52-63% เช่น หินแอนดีไซต์ หินที่มีความเป็นเบส หินอัคนีที่มีปริมาณแร่ซิลิกาน้อยระหว่าง 45-52% และมีแร่เหล็ก แร่แมกนีเซียม และเช่นหินแกบโบรและหินบะซอลต์ หินอัลตราเมฟิก หินอัคนีที่ปริมาณแร่ซิลิกาน้อยกว่า 45% หินแอลคาลิก หินอัคนีที่มีปริมาณแร่อัลคาไลน์ 5-15% หรือมีอัตราส่วนระหว่างแร่อัลคาไลน์และแร่เขี้ยวหนุมานเท่ากับ 1:6 การจำแนกหินอัคนีโดยใช้ปริมาณแร่ระหว่างหินสีอ่อนและหินสีเข้ม หินสีอ่อนจะมีแร่เขี้ยวหนุมานและแร่ฟันม้าเป็นแร่หลัก เช่นหินแกรนิต และหินไรโอไลต์มักมีสีอ่อนและมีความหนาแน่นต่ำ หินสีเข้มมีแร่ไพรอกซีนและแร่โอลิวีน แร่แพลจิโอเคลสเป็นหลัก เช่นหินบะซอลต์ ในขณะที่มากกว่า 90% เป็นแร่สีเข้ม เช่นหินดันไนต์ หินอัคนีที่มีผลึกใหญ่สามารถแบ่งจำแนกได้ด้วยตาเปล่าเรียกว่าเนื้อทัด และไม่สามารถแยกได้ด้วยตาเปล่าเรียกว่าเนื้อจุน โดยทั่วไปหินอัคนีแทรกซ้อนจะมีลักษณะเนื้อทัด และหินอัคนีพุจะมีลักษณะเป็นเนื้อจุนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตารางการจำแนกหินอัคนีนะคะ อันนี้ด้วย
หินไลโอไลต์นะคะ เป็นประเภทหินอัคนีพุ แร่ประกอบหินส่วนใหญ่จะประกอบด้วยแร่เฟลด์สปาร์และแร่สควอตซ์แร่ประกอบหินคล้ายกับหินแกรนิต ลักษณะทางกายภาพ เนื้อหินละเอียดมาก ผลึกแร่ขนาดเล็ก โดยทั่วไปมักจะมีสีจาง เช่น เทาขาว ชมพูซีด อาจมีผลึกแก้วขนาดเล็กฝังในเนื้อหิน ความถ่วงเฉพาะ 2.5 ถึง 2.8 การเกิดของหินนะคะ เกิดจากการเย็นตัวที่ค่อนข้างเร็วบนผิวของโลกของลาวาที่มีความอุ่นมาก มีปริมาณซิลิกมากกว่า 66% ประโยชน์ใช้เป็นหินก่อสร้างทาถนน หินโรยทางรถไฟ และทาหิน ประดับทำครกหินประดับสวน และทำเครื่องประดับจากหิน แหล่งที่พบพบมากที่จังหวัดลำปาง แพร่ และน่านค่ะ หินแกรนิตนะคะ ประเภทเป็นหินอัคนีแทรกซ้อน แร่ประกอบหินแร่ควอตซ์แร่เฟลด์สปาร์และแร่สีเข้มที่ประกอบเป็นส่วนน้อย เช่นแร่ฮอร์นเบลนด์และแร่ไพรอกซีน เป็นต้น ลักษณะทางกายภาพเป็นหินที่มีเนื้อหยาบและเป็นดอก ไม่เป็นโพรง มีเนื้อแข็ง มีผลึกเกาะกันแน่นโดยทั่วไป เป็นหินสีจาง เมื่อทุบดูจะเห็นผิวหน้าที่ขรุขระทนทานและมีค่าความหนาแน่นสูง การเกิดของหินแกรนิตเป็นหินอัคนีเกิดขึ้นจากแมกมา โดยแกรนิตนั้นเกิดขึ้นในที่ที่มีกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง โดยมีของไหลที่นำธาตุบางชนิดเข้าไป เช่น โพแทสเซียม และดึงเอาธาตุอื่นๆ มาออกมา เช่น แคลเซียม และเปลี่ยนแปลเป็นหินแกรนิต กระบวนการนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นตามแนวด้านหน้าของการเคลื่อนย้าย การเกิดหินแกรนิตโดยความร้อนจากการแปรสภาพนั้นเป็นสิ่งที่ยาก แต่สังเกตได้ว่าเกิดขึ้นได้บริเวณภาคพื้นแอมฟิไบไลต์และไกรโนไลต์ ประโยชน์เนื่องจากมีเนื้อเหนียวและแข็ง ทนทานต่อผุสึกกร่อน เนื้อหินนำมาตัดเป็นแผ่นเรียบขัดเป็นและมันจะมีลวดลายสวยงามมาก ใช้เป็นหินประดับและหินก่อสร้าง เพราะมีความแข็งแรงทนทาน เมื่อโม่ย่อยเพื่อผลิตเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง เช่น ส่วนผสม แหล่งที่พบ พบได้ทั่วไปทั้งภาคตะวันออก ภาคเหนือ และภาคใต้ เมื่อหินแกรนิต นครนายก ยะลา เลย กาญจนบุรี เพชรบุรี ตาก ประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี นครราชสีมา นครสวรรค์ สุโขทัย จันทบุรี สงขลา ลพบุรี ชลบุรี นราธิวาส ค่ะ หินแพกมาไทต์ประเภทอัคนีแทรกซ้อน ลักษณะทางกายภาพประกอบด้วยแร่หลักเพียงควอตซ์และเคเฟลสปาร์ และอาจมีมัสโคไวต์ ไบโอไทต์ ทัวร์มาลีน และแร่อื่นอยู่บ้างเป็นส่วนประกอบรอง ลักษณะทางกายภาพผลึกแร่ในเพกมาไทต์โดยปกติ และจะมีขนาดใหญ่กว่า 2.5 เซนติเมตร แต่บางครั้งอาจมีขนาดใหญ่มากกว่าถึง 10 เซนติเมตร การเกิดของหินสายแร่เพกมาไทต์นั้นเข้าใจว่ามีความเกี่ยวข้องกับการตกผลึกของหินหนืดมวลมหาศาลนั่นก็คือเกี่ยวข้องกับหินอัคนีบารังด้วย โดยมีการตกผลึกที่ทำให้เกิดธาตุที่เป็นไอมากขึ้นเรื่อยๆ ลงในส่วนของเหลว ประโยชน์ส่วนใหญ่ใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องเคลือบ โดยนำไปผสมกับดินเคลย์และควอตซ์ เมื่อเผาที่อุณหภูมิสูงๆ เฟลสปาร์จะหลอมละลายและจะเป็นตัวประสานในเครื่องเคลือบ นอกจากนี้ใช้ในอุตสาหกรรมแก้ว ผลึกที่ใสและใหญ่ใช้เป็นอัญมณีทางผลึกศาสตร์ แร่เฟลสปาร์ และแหล่งที่พบนะคะ ประเทศไทยพบในหินแกรนิต เพกมาไทต์และหินไนส์ทุกแหล่ง แหล่งใหญ่พบในเพกมาไทต์ที่จังหวัดราชบุรี เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี อุทัยธานี ตาก และนครศรีธรรมราชค่ะ
หินแก้วภูเขาไฟนะคะ เป็นหินประเภทอัคนีพุประกอบหินแก้วภูเขาไฟประกอบด้วย ลักษณะทางกา
ยภาพก็คือจะมีสีดำมีผลึกแร่เพลจิโอเคลสสีขาวอยู่ข้างใน เนื้อหินเป็นแก้วถูกหินไลโอไลต์ปิดทับสายแร่เบนทอไนต์เกิดเป็นแนวหนาประมาณ 1 เมตรอยู่ระหว่างชั้นของไลโอไลต์กับหินชั้นของหินแก้วภูเขาไฟค่ะ ประโยชน์ใช้เป็นของประดับตกแต่งเช่น ออบซิเดียน อาปาเชเทีย ที่ช่วยรักษาจิตใจในช่วงความโศกเศร้าป้องกันอารมณ์ที่ทำให้เกิดการฆ่าตัวตายและเชื่อมโยงผู้รอดชีวิตกับคนรักได้ การเกิดก็คือเกิดจากภูเขาไฟที่พ่นออกมาจะกระจายตัวอย่างแพร่หลาย หินภูเขาไฟเฟลซิกเป็นสารตั้งต้นหินแก้วภูเขาไฟที่เป็นส่วนผสมหลักในแก้วภูเขาไฟที่โดดเด่น แล้วก็อันนี้เป็นสูตรเคมีค่ะแหล่งที่พบก็จะเป็นจังหวัดลพบุรีค่ะ
หินแอนดีไซต์นะครับ หินแอนดีไซต์จะเป็นประเภท หินแอนดีไซต์นะครับ เป็นประเภทหินอินเตอร์มีเดียตเป็นหินที่มีเนื้อแน่นทึบ เป็นเนื้อละเอียดถึงปานกลาง มีสีที่ไม่เข้มไม่อ่อนครับ มีดัชนีสีน้อยกว่า 35 เป็นไปได้หลายช่วงสีครับ เช่น ม่วง เขียว เทา ดำ โดยแร่หลักนะครับ เป็นแร่เพลจิโอเคลส เฟลสปาร์ดาและแร่สีเข้มอย่างแอมฟิโบลครับ ส่วนแร่รองนะครับ เช่น ไพรอกซีน ไบโอไทต์ เป็นต้นครับ โดยหินแอนดีไซต์นะครับอาจจะเป็นเนื้อดอกหรือมีผลึกสองขนาด ซึ่งมีผลึกขนาดใหญ่ของเพลจิโอเคลสที่เกิดขึ้นก่อนหินหนืดจะปะทุขึ้นสู่โลกครับ แร่ธาตุพวกนี้มีจุดหลอมเหลวสูงที่สุดของแร่ธาตุทั่วไปครับ ที่สามารถตกผลึกจากการหลอมเหลวนะจึงเป็นกลุ่มแร่กลุ่มแรกเลยครับที่ตกผลึก ประโยชน์นะครับ ใช้ทำหินประดับหินก่อสร้างทำถนนทำหินโรยทางรถไฟเหมืองหินนะครับ แหล่งที่พบนะครับจะพบตามขอบที่ราบสูงโคราช เช่น จังหวัดนครราชสีมา สระบุรี เพชรบูรณ์ ลพบุรี นครนายก แพร่ และจังหวัดลำปางครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกครับ จะพบที่จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดตราดครับ หินบาซอลต์ครับ หินบาซอลต์เป็นหินอัคนีพุที่พบได้โดยทั่วไป โดยมักจะพบเป็นสีเทาถึงสีดำครับ มีเนื้อละเอียดเนื่องจากเกิดจากการเย็นตัวของลาวาอย่างรวดเร็วบนพื้นผิวโลกครับ อาจพบมีเนื้อสองขนาดที่ผลึกขนาดโตกว่าอยู่ในพื้นเนื้อละเอียด หรือมีเนื้อเป็นโพรงตาข่าย หรือมีเนื้อเป็นตะกรันภูเขาไฟหรือแบบสคอเรียครับ เนื้อหินบาซอลต์สดๆจะมีสีดำหรือสีเทาครับ มีหินหนืดหรือแมกมาเป็นวัตถุต้นกำเนิดของหินบาซอลต์เกิดจากการพองตัวของวัตถุหลอมในชั้นเนื้อโลก หินบาซอลต์นั้นสามารถเกิดได้บนดวงจันทร์ของโลกเราครับ รวมถึงบนดาวอังคาร ดาวศุกร์ และแม้แต่ดาวเคราะห์น้อยสี หินต้นกำเนิดเพื่อกึ่งหลอมละลายอาจจะเป็นทั้งเพริโดไทต์และไพรอกซีไนต์ครับ เปลือกโลกส่วนของมหาสมุทรโดยส่วนใหญ่แล้วจะประกอบไปด้วยหินบะซอลต์ที่เกิดจากการปะทุขึ้นมาจากชั้นเนื้อโลกที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณเทือกเขากลางมหาสมุทรครับ โดยหินบะซอลต์นะครับจะถูกนำไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้างถนน เทพื้นรองหมอนและรางรถไฟ และทำเป็นแผ่นปูพื้นริมผนังและยังใช้เป็นส่วนผสมที่สำคัญในการผลิตแอสฟัลต์ครับ
หินสคอเรียนะคะเป็นหินอัคนีพุประกอบด้วยแร่คอลเวตแร่เฟลสปาร์แร่เพลจิโอเคลสแร่โอลิวีนและแร่ไพรอกซีนค่ะ ลักษณะทางกายภาพ เนื้อหินมีรูพรุนและสากเหมือนกระดาษทราย แข็งแต่เปราะ น้ำหนักเบา ลอยน้ำได้ ไม่ทนต่อการสึกกร่อน มีสีเข้ม ลักษณะทางเคมี โดยทั่วไปประกอบด้วยซิลิก้าประมาณ 50%และแคลเซียมออกไซด์ 10%โดยมีโพแทสและโซดาน้อยกว่า การเกิดก็คือเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟทำให้หินถูกพ่นขึ้นไปแล้วเกิดแล้วเย็นตัวค่ะ ประโยชน์ใช้ในการทำหินประดับสวนค่ะ แล้วก็แหล่งที่พบพบได้ตามชายฝั่งทะเลจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษและลำปาง หินพัมมิสเป็นหินอัคนีพุประกอบด้วยแร่คอลเฟตแร่เฟลสปาร์และแร่ควอตซ์ลักษณะทางกายภาพมีรูพรุนมากคล้ายฟองน้ำ น้ำหนักเบา สีจาง เนื้อไม่เนียนละเอียดเหมือนแก้ว มีบางก้อนสามารถลอยน้ำได้ ลักษณะทางเคมีประกอบด้วยซิลิก้า การเกิดก็คือเกิดจากหินลาวาเย็นตัวบนผิวโลก ใช้ในการทำจัดสวนค่ะ แล้วก็แหล่งที่พบตามชายฝั่งทะเลจังหวัดระยอง ซึ่งลอยมาจากที่อื่นค่ะ
หินไซยาไนต์เป็นประเภทอัคนีแทรกซ้อนครับ แร่ประกอบหินส่วนใหญ่ประกอบด้วยอัลคาไลน์เฟลสปาร์ประมาณ 65-70%ครับ เนฟิลีน 15-25%และแร่ธาตุมืดพื้นฐาน 10%ถึง 15%ครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับ เป็นหินอัลคาไลน์ลึกเทาเขียวอ่อน น้ำตาลเหลืองอ่อน เม็ดหยาบ ปานกลาง มีโครงสร้างเป็นหินแกรนิตครับ การเกิดเป็นไซยาไนด์ครับเป็นผลิตภัณฑ์ของกิจการที่เป็นด่างของอัลคาไลน์โดยทั่วไปเกิดขึ้นบริเวณเปลือกโลกหนาหรือในเขตการย่อยของคอร์ดิลเลรันเพื่อผลิตไซยาไนด์มันเป็นสิ่งจำเป็นที่จะละลายหินหรือหินอัคนีโปรโตไลต์ในระดับที่ค่อนข้างต่ำของการหลอมละลาย โดยแหล่งที่พบนะครับจะพบในคาบสมุทรโคลาของรัสเซีย ในยุโรปอาจพบได้ในส่วนลึกของสวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี นอร์เวย์ โปรตุเกส สวีเดนครับ สมบัติทางเคมีนะครับ มีซิลิก้าในปริมาณปานกลาง และมีอัลคาลีและอะลูมินาค่อนข้างมากครับ ประโยชน์นะครับ หินชนิดนี้ใช้สำหรับปูพื้นบ้าน โรงแรม และตกแต่งภายใน ใช้เป็นหินที่ใช้ในการก่อสร้าง หรือหินหันหน้า หรือหินปูนสำหรับตกแต่งสวน หรือตามวัตถุประสงค์ของอาคารสำนักงานครับ หินทราไคต์นะครับ เป็นประเภทหินอัคนีพุ แหล่งที่พบก็คือถูกพบในปล่องภูเขาไฟบนดาวอังคารครับ ลักษณะทางกายภาพพื้นผิวเป็นเนื้อละเอียดครับ สีเทาชมพูแดง และบางครั้งก็เป็นสีเขียวน้ำเงิน ความแข็งมีแนวความแข็งของมวลอยู่ที่ระดับ 6 ครับ ลักษณะทางเคมีนะครับ มีความเป็นกรดมีคาไลออกไซด์สูง และมีธาตุเหล็กและแมกนีเซียมต่ำ แร่ประกอบหิน มีแร่มีเฟลด์สปาร์เป็นส่วนใหญ่พร้อมกันด้วยแร่ธาตุอื่นๆครับ เช่นควอตซ์ไบโอไทต์และฮอร์นเบลนด์ในปริมาณเล็กน้อย ส่วนการเกิดนะครับ เกิดจากการเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วของลาวาที่เสริมสมรรถนะด้วยซิลิก้าและโลหะครับโลหะครับ ประโยชน์ใช้เป็นหินประดับอาคารครับ
ต่อไปเป็นหินแกบโบรนะครับ เป็นประเภทหินอัคนีแทรกซ้อน ลักษณะทางกายภาพคือ เป็นหินสีเขียวเข้มถึงดำ เนื้อผลึกหยาบ กระบวนการเกิดเกิดจากหินหนืดที่ขึ้นมาจากชั้นแมนเทิลเย็นตัวลงใต้ผิวโลกและกลายเป็นหินนะครับ โดยองค์ประกอบจะมีไพรอกซีนและแร่เฟลด์สปาร์ชนิดแพลจิโอเคลสเป็นส่วนใหญ่ แต่อาจมีแร่โอลิวีนอยู่บ้าง โดยการเกิดของหินนี้นะครับ เกิดจากหินหนืดที่ขึ้นมาจากชั้นแมนเทิลที่เย็นตัว มีส่วนประกอบเป็นแร่ที่สำคัญคือไพรอกซีน แคลซิกแพลจิโอเคลส อาจพบโอลิวีนหรือฮอร์นเบลนด์ปะปนอยู่ด้วย ซึ่งประโยชน์นะครับ เนื่องจากมีเนื้อเหนียวและแข็งทนทานต่อการผุสึกกร่อน เนื้อหินเมื่อนานมาตัดเป็นแผ่นเรียบขัดมันจะมีลวดลายสวยงาม ใช้เป็นหินประดับ และสามารถบดย่อยเพื่อผลิตเป็นวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างได้ครับ ต่อไปหินทับนะครับ เป็นประเภทหินอัคนีพุ การสังเกตแร่ประกอบหินด้วยตาเปล่าทำได้ยาก เช่นหินบาซอลต์หรือในบางครั้งก็เป็นเนื้อเกี้ยวที่ไม่มีลูกผลึก เช่นหินออบซิเดียนและหินพอมิช ลักษณะทางกายภาพนะครับ มีเนื้อละเอียดถึงหยาบปะปนกัน อาจมองดูคล้ายหินทราย มีหลายสีขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ เช่น สีเทา สีเทาเขียว สีน้ำตาล เป็นต้น เกิดจากการตกทับถมของเถ้าธุลีภูเขาไฟนะครับ หินทับนะครับ เป็นหินภูเขาไฟที่เกิดจากการแข็งตัวของเศษหินต่างๆ ที่พ่นขึ้นมาจากปล่องภูเขาไฟ เนื่องจากการระเบิดของภูเขาไฟอย่างรุนแรงจึงมีเนื้อแน่น ประโยชน์ของหินทับนะครับ มักจะใช้ในการทำเป็นหินประดับสวน หินปูพื้นและอิฐบล็อกครับ หินกรวดภูเขาไฟนะครับ เป็นประเภทหินอัคนีพุแร่ประกอบหินคือมีแร่ที่สำคัญคือแร่เพลซิโอเคลสเฟลสปาร์และแร่สีเข้มอื่นๆ เช่นไพรอกซีน ละเอียดมีเนื้อละเอียดมาก แล้วก็เฟลสปาร์ฮอร์นเบลนด์และโอลิวีน แต่แร่ผลึกแร่เล็กก็ละเอียดมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นและยังไม่ทำปฏิกิริยากับหินอีกด้วย แหล่งที่พบนะครับ คือจังหวัดบุรีรัมย์และศรีสะเกษและลำปาง ลักษณะทางกายภาพก็คือมีเนื้อละเอียดสีเข้มหรือเทา แก่ถึงดำ น้ำตาลแก่ส่วนมากมีรูพรุนมีลักษณะกลมมนหรือคล้ายลูกรักบี้ โดยมีการเกิดนะครับเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟเป็นหินหนืดถูกพ่นขึ้นไปและเย็นตัวในอากาศ มีประโยชน์ก็คือใช้เป็นส่วนผสมวัสดุก่อสร้างน้ำหนักเบาและเป็นส่วนเติมเต็มในอุตสาหกรรมปุ๋ยและอุตสาหกรรมสี
สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ